วันนี้จะมาเล่นเกมภัยพิบัติ 2ภัยพิบัติพอ เอาล่ะ รอภัยพิบัติต่อไป เป็นด่านคุก เข้าคุกไปเลย โอ้ ให้โกโจติดคุก ดูเหมือนมีคนออกจากคุกไม่ได้ เฮ้ย พายุ ลองเดินไปดูดีกว่า หาทางเดินแป๊บ โอ้ย อยู่นั่นไง นู่นอยู่นั่นไง เกือบตาย โอ้ย ลุก ลุกสิ ลุก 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 วิ่งก่อนจังหวะนี้ อ๋อ อยู่นั่น อยู่นั่น ไปเดินไป เดินไป ลองเดินไปดูอีกรอบ ติด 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 โอ้ย โอ้ย เดินหมุน เดินหมุน ไป เดินเข้าไป เดินเข้าไปอีก เดินไปอีก อ้าว ตายเลย ไม่ อ๋อ นั่นไง เฮ้ย เดี๋ยวข้างหลังเขา ข้างหลังเรานั่นมันอะไรน่ะ โซอี้เหรอ โอ้ โห มีคนรอดน้อยนะ โอ้ มีเบคอนมายืนดูข้างๆเราด้วย เฮ้ย เดี๋ยว นั่นอะไร อะไรดำๆตรงนู้น ไปขึ้นที่สูง ลองเดินไปตรงนั้นดู โอ้พายุทราย อันนี้เราไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวหลบวัตถุบิน วัตถุบินโอ้นี่ ยืนอยู่นิ่งๆเพื่อจะปลอดภัยไม่ต้องยืนซ้อน เอา ตายแน่ๆ ไม่น่ารอด ต้องพยายามหาทางรอดนะครับผม โอ้ตายเลย ขึ้น ไหนไปดูสิ ว้าวไม่เห็นอะไรเลย เอาล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ please.